วันนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวดอยช้างกันนะ คือไปหลายรอบละ เพิ่งมารีวิวใหม่ตอนปิดเทอมทีแล้วนะ จำได้ไหม จำได้เนาะ ตอนนี้ มีคนรออยู่สักพักเลยนะ นุ่น เออ จบนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปรีวิวต่อก่อนเสร็จค่ะ นี่แหละเองค่ะ อ่ะไม่ใช่ ตอนนี้เรามาถึง แล้ว ยังมืดอยู่เลย แต่ก็แจ้ง
เปลี่ยนนะเนี่ยทีมใหม่ เลย
ฉลาม
Baby shark เจ๊กเจ๊กเจ๊ก
พ่อมันมีสีอะ หัวมันแบบมีสีอะ
ใครอะ
ที่ประเทศไทยอ่ะพวกมึงมาแล้ว
ดูพระจันทร์
กาขวานเนี่ย เออเต้เลยเนี่ยแผนที่ประเทศไทยเลยเนี่ย เนี่ยก่อนน้ำเนี่ย แม่เนาะ
เหมือน
หาหน้าหันวิวอ่ะ โอ้ยเสียดายมัน หมอกน้อยไปน้อยเนาะ
แม่นถ้าเอามาวันหมอกวันที่สิบนั่นแหละ
เออ
พอดีๆกันลูกเอ๋ย
มันจะขึ้นของเปิ้ลมันจะฮัก
<laughs> เนาะไปหนังหมดแล้วไง
หนุ่มขนาด
อืม
พอยังพอยังเขาโจกขี้งาเออตัวน้อย
เฮ้ยเงียวแน่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอุ้มก่อน ว้านักกันละเหรอขออุ้มกันมั้ง
อืมนักอ่ะ อืม
เอา
โอ้ยโอ้ยไปเต่าตรงนี้
มันลุกมามันแปรงฟันนี่
เออนี่บัตรมันจะเฮ้อ ตัวนี้โอ้ตัวนี้หนุ่ม ผมกันมั้ง
อุ่นมันแก้อุ่นนะคือนะ โอ้กลัวไม่เหี้ย
อันนี้ไม่ได้แก้นะ
เฮ้ยมามา
อันนี้มันเอาเขาต้อนแก้นะว่าลกลงอ่ะหมาเนี่ยแต่นะเขาต้อนแก้ ดอก มันต้อนแบบว่าเพิ่งออกแต่นะตอนนี้ต้อนแก้
เน่เน่จะครบอย่างเดียวนะ ต้องอู้ภาษาอังกฤษใช่ไหมเนี่ย
ตัวนี้
แต่แล้วมันเล้งเล้งเป็นแนวเลยฮะ
อืม
ตัวนี้ทูสตาร์ไปไปไหนต้อง เจ้าแล้วเนี่ย กันดูว่าเกม
แม่แทบไม่รู้อ่ะ
กล้องอ่ะ
เอาไปทิ้งอยู่นี่
ห้ามห้ามลงไปฮะ
อยู่ฮะนะ
กลางลงมันอยู่ที่
ก่อนนี้ก่อนนี้ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงกลางนี่ เออมันบอกว่าให้ลงไปอยู่
แล้วบ้านนู่นคือของ
โอ้โหอันนั้นมันบ้านแกะ แกะจะอยู่ฮั่น มันต้องจุกเหรอ พิงมันต้องยืนเหรอ ก็แหน่งไหม มันเติกแข้งอ่ะ
โอเค ตอนนี้เรา
อืม
มาถึงถึงตอนไหนนะ
อ่าอาจิไซซัง
เอ่ออาจิไซซังนะคะ มาตั้งแต่วันเด็กที่แล้วแล้ว
อืม
เราก็จะมาอีกครั้งนึง โอเค เดี๋ยวไปดูข้างในกัน
โอ้โห
ข้างในคนเยอะมาก
คน
วันหยุด มันหยุด เยอะมาก คิดว่าไม่มีคนคนเยอะ
อืม
ธรรมดาวันหยุดทำใจ
โอเคเลย มาถึงข้างในแล้ว อันนี้นะหนู ง่วงนอนนอนหลับไม่กี่ โอเค เออ พี่หนูหายไปไหนก็ไม่รู้นะ
นี่ไงพายดอกอ่ะ สวยไหมคะ คุณมาทายให้เฟิร์น ทายอย่างดินเนี่ย
รีวิวไหม รีวิวไหม รีวิวสวนดอก เดินสิ
อู้ตัว
เอ เราอยู่ที่สวนดอกนะครับ
อืม หอมอ่ะ
เก็บไปเป็นชากัน
เก็บไป โคตรสวย
ใส่วะ
นี่นะคะ เป็นเป็นสวนดอก ทุ่งอย่างนี้เลย นี่นี่ นี่นะ เป็นดอก อย่างนี้เลย หอมมาก คือตอนนี้เรา <coughs> ตอนนี้เกือบ เกือบลมนะคะ เพราะว่า <coughs> ดูทางดิ ทางชันมาก
นี่
เอียง
ทางโคตร
เอียงโคตรๆเลย
โคตรเหี้ย อ่า ทาง โอ้โหสวยมาก
ไม่มีใครเห็นฉัน
ยู
ข้างล่างเป็นดอยช้าง
ดอยช้าง
จะเป็น
ข้างในเป็นโบชีฟ้า นู่น นู่นนะครับโบชีฟ้านู่น
ยังมีหมอกอยู่นะ
อันนี้
อย่าลงไปไกลนะ
ตัวตัวตัว
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ตอนที่เขาอยู่บ้านอ่ะ
นี่นะคะ เป็นที่อย่างนี้เลย
ตอนที่เขาอยู่บ้านน่ะเขาจะหันดอยตัวเนี้ยเป็นหน้าคนน่ะนะ
ไหน
เนี่ยม่อนเนี่ย ที่เป็นหน้าคนน่ะแล้วนั่นเป็นคอหอยอะนะ
อืม
ถ้าเขาอยู่บ้านเขาจะหันชัดขนาด
นี่นะข้างล่างก็คือเป็น เป็นดอก
เมื่อกี้เห็นควัน
ดอกนี้
หมอก
ควันไฟไหม้นั่นน่ะ
หมอกพิศวง
ไฟไหม้ ควันเห็นเนาะ
นี่นะเป็นอย่างนี้เลย
โอ้ดังนะ
ดอก
ตอนนั้นมีดอกเก๊กฮวยอยากเด็ด
ดอกแบบ
ดอก
อยากเด็ดไป
ดอก
จำอะไรอย่าง
ทำน้ำ
ดอกจำปา
อยากเด็ดดอกเก๊กฮวยไปทำน้ำ
นี่นะคะแก๊กฮวยนะ
หอมขนาดนะ กุ้นดอกเก๊กฮวยเนี่ย
เออหอมมันแต่แต่แต่มัน
คนเยอะมาก
แล้วเนี่ย เราต้องไปตรงนี้
อือฮึ
ยังมาก
โคตรเฉียง ว้าวยังสวย ไปครับ อันนี้เป็นดอกกุหลาบนะฮะ นี่ถึงแล้ว ว้าวแจ่ม เป็นดอยเนี่ย โอ้มีน้ำไหลด้วย อย่างสวย โอ้มีน้ำไหลด้วย
อ๋อนี่ไงกุหลาบ
ว้าว โคตรแจ่ม จอดอ่ะ นี่นี่นี่ ที่เด็ดของ ร้าน เดี๋ยวผมพาไป ที่เด็ดของร้าน ของโคตรดีเลยทุกคน แจ่ม มาแล้วครับ ใช่ไหม <laughs> โอ้ ที่เด็ดของร้านนะฮะทุกคน ว้าวโคตรสวย จะอยู่บนนี้ถ่ายนะ
ข้างล่างคือดอก
แจม
นกกินด้วยไฟอ่ะ นี่ไงดอกแฮมมันโอ๊ย นี่นี่ไงดอกนั่นอ่ะ
โอ้นี่ไง สวยจัด
เฮ้ยนี่ไงนะน้อง
เขากำลังรดไม้ รดเอ้ยไม่ใช่ รดต้นไม้นะ
อย่าไปถึงนั่นเพราะว่าเขาคนละ
ดอก
ดอกจับมือค่ะ
มามามา ชวบ ไป
นี่นะคะ
ย่างไปเรื่อยๆ
นี่นะแหละ
สวยจัง มัน มันจะปล่อยกำตกน้ำ
เออ
เข้าห้องน้ำกันเด้อ